ไป กลีบสุดท้ายร่วงโรย
ว่าลือรีบกลับบ้านเถอะ ลือเพิ่งฟื้นไข้ระวังไข้จะกลับมานะ
โอ้ขอกลับไปพักก่อนนะป๊า
เออไปเถอะ งั้นเดี๋ยวอัวไปส่งนะ รออัวเปลี่ยนชุดเดียวเดียว
โอ้ไปนอนก่อนนะเฮีย
อาหนัน อัวให้ อัวจำได้ว่าตอนเด็กๆอ่ะลือชอบกินน้ำตาลปั้น และยิ่งลือป่วยอ่ะลือยิ่งต้องกินให้ได้ อัวก็เลยซื้อมาฝาก
แต่ตอนนี้โอ้ไม่ใช่เด็กแล้วนะเฮีย แต่ไงโอ้ก็ขอบใจเฮียนะที่เฮียซื้อมาฝาก
ไป กลีบสุดท้ายร่วงโรย